สวัสดีปีไม่เคยเศร้าเรานะ จ้าพี่น้อง ปีเก่าผ่านไปปีใหม่เข้ามาแล้วนะ ลูกหลานทั่วหน้าจงฟังยายตาบอกกล่าว คนเหนือสวัสดิ์เจ้าคนอีสานคนใต้พันมังภาคกลางสวัสดิ์กล่าว เรารักกันไว้ ไม่ว่าจะอยู่ภาคไหน หัวใจผูกพันเป็นหนึ่งเดียวกัน ยืนยาว สินเจียอยู่อีสินนี้หัวใจอากงอามาพี่น้องมุสลิมส่งยิ้มสกาวชาวคริสต์ไทยเจ้าให้สุขล้น ทุกศาสนาทุกคนคือลูกหลานตาในมิติเรา ไปไปไปเราย้ายไปอยู่มิติที่ห้ามดินแดนล้ำค่าที่การเวลาหยุดเดินไม่มีความทุกข์ไม่มีหนี้สินให้ต้องเคินมีแต่ความรวยเหลือเกินเงินทองไหลมาเทมา ปีให้เศร้าไหนใครเศร้าให้ทิ้งมันไปรับโชคก่อนใหญ่รวยรวยเฮงเฮงกันทั่วหน้า ดินแดนแห่งรักไร้เงื่อนไข ไร้ขอบเขต ไม่มีแบ่งแยกทุกคนเป็นนายตัวเอง ตาให้เพราะเหล็กไหลยายให้พับบรรเลงชีวิตคลื่นเคลงเพลงพาไปสวรรค์ บนดิน หมดหนี้หมดสินเป็นไทยแก่ตัวสักทีมีหกทรัพย์ สมบัติเศรษฐีทวีคูณจิตตื่นรู้เบิกบานสำราญใจมิตรที่ให้สดใสพาไทยเจริญรุ่น สวัสดีปีใหม่ไทยสับเตาเลย เฮงเฮงรวย รวย ขอบคุณจ้า ฮิ ฮิ เยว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 เฮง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 ไทยแสนรัวนะ ฮิ สวัสดีปีใหม่ไทยสาวเรานะ เฮงเฮงเรารวยรวย
มาจ้าลูกหลาน มาทางนี้ มาต่อกันเลยนะลูกหลานเอ้ย และเพราะความเชื่อใจมันพังทลายลงไปแล้วนี่แหละลูก เอ็งเลยรู้สึกเคว้งคว้างเหมือนคนจมน้ำ เอ็งเลยรู้สึกว่าในโลกใบนี้ สิ่งเดียวที่จะไม่หักหลังเอ็ง สิ่งเดียวที่จะซื่อสัตย์กับเอ็ง และสิ่งเดียวที่จะเป็นเกราะกำบังให้เอ็งและลูกได้ ก็คือเงินตราและความมั่งคั่งใช่ไหมลูก ยายเห็นนะ นิ้วของเอ็งที่พรมลงบนหน้าจอโทรศัพท์ พิมพ์คำว่ารวย พิมพ์คำว่าขอโชคลาภ พิมพ์คำว่าสาธุรัวๆด้วยความเร็วและความแรง ยายสัมผัสได้ถึงกระแสจิตที่ร้อนรุ่ม และเร่งรีบในตัวอักษรเหล่านั้น คนอื่นเขาอาจจะมองว่าเอ็งโลภ คนอื่นอาจจะมองว่าเอ็งงมงาย อยากได้เงินจนตัวสั่น แต่ยายรู้ความจริงที่ซ่อนอยู่ข้างใน ยายรู้ว่าเอ็งไม่ได้โลภหรอกลูก แต่เอ็งแค่ กลัว เอ็งกลัวความจน เอ็งกลัวว่าถ้าวันหนึ่ง เสาหลักที่เอ็งพิงอยู่มันหักลงมาอีก หรือถ้าวันหนึ่งงูเห่าตัวนั้นมันแว้งกัด จนเอ็งต้องเดินออกจากบ้านไปจริงๆ เอ็งจะเอาอะไรกิน เอ็งจะเอาอะไรเลี้ยงลูก เอ็งเลยอยากสร้างกรอบทองคำไว้ป้องกันตัว เอ็งเลยอยากรวยให้เร็วที่สุด อยากปลดหนี้ให้หมดเดี๋ยวนี้ เพื่อที่เอ็งจะได้ยืนหยัดได้ด้วยขาของตัวเอง อย่างสง่างาม โดยไม่ต้องง้อจมูกใครหายใจ ไม่ต้องทนก้มหัวให้ใครมาเหยียบย่ำศักดิ์ศรีเอ็งอีก ความอยากรวยของเอ็งมันคือสัญชาตญาณของการเอาตัวรอด มันคือเสียงร้องขอความมั่นคงปลอดภัย ของคนที่หัวใจบาดเจ็บ ยายเข้าใจเอ็งนะลูก ยายไม่ตำหนิเอ็งเลยที่เอ็งอยากรวย และยายจะช่วยเอ็งด้วย แต่จำไว้นะลูก ว่าจิตที่ร้อนรน จิตที่เต็มไปด้วยความกลัวและความแค้น มันจะดึงดูดเงินได้ยาก เงินทองมันชอบคนอารมณ์ดี เงินทองมันชอบคนที่ใจเบาสบาย เพราะฉะนั้น ตอนนี้เอ็งได้ระบายความในใจกับยายหมดแล้ว ทั้งเรื่องเหนื่อยล้าของปีเก่า เรื่องหนี้สิน เรื่องความเจ็บช้ำน้ำใจจากคนรัก และความกระหายอยากจะมีชีวิตใหม่ ยายได้รับรู้และโอบอุ้มความรู้สึกทั้งหมดของเอ็งไว้แล้ว ถึงเวลาแล้วลูก ที่เอ็งจะต้องวางแบกกระสอบทรายแห่งอารมณ์พวกนี้ลงชั่วคราว เพื่อล้างใจให้ใสสะอาด เตรียมตัวรับโชคใหญ่แบบคนมีบุญ ไม่ใช่แบบคนร้อนรน มาเถอะลูก สูดลมหายใจเข้าลึกๆ วางความอยาก วางความแค้น วางความกังวลลงตรงหน้ายาย แล้วขยับตัวเข้ามานั่งพักให้สบายที่สุด เดี๋ยวเราจะไปล้างใจกันด้วยธรรมชาติบำบัด ให้ใจเองเย็นฉ่ำเหมือนน้ำในลำธาร เอ็งพร้อมไหมลูก ถ้าพร้อมแล้ว หลับตาลง แล้วตามยายมา เมื่อเอ็งได้ระบายความอัดอั้นตันใจออกมาแล้ว เอ็งรู้สึกโล่งขึ้นบ้างไหมลูก น้ำตาที่ไหลออกมา มันไม่ได้แสดงว่าเอ็งอ่อนแอ แต่มันคือน้ำทิพย์ที่ชะล้างฝุ่นผงในตา และตะกอนในใจให้ไหลออกไป มาเถอะลูก เช็ดน้ำตาซะ แล้วขยับเข้ามานั่งพักบนแคร่ไม้ไผ่ตัวเก่าของยายตรงนี้ก่อน ไม่ต้องรีบร้อนไปไหน ที่นี่เวลาเดินช้ากว่าโลกข้างนอกนัก ในอาณาเขตบ้านของยายกับตานี้ ไม่มีใครจะมาทวงงาน ไม่มีใครจะมาทวงหนี้ และไม่มีเสียงรบกวนให้เอ็งปวดหัว มีแต่ความเงียบสงบ และความปลอดภัยรอเอ็งอยู่ เอ็งลองสูดลมหายใจเข้าลึกๆสิลูก หายใจเข้าให้เต็มปอด ช้าๆ ลึกๆ เอ็งได้กลิ่นไหม กลิ่นดินหอมๆที่เพิ่งโดนน้ำฝนชโลมเมื่อครู่นี้เอง กลิ่นไอดินที่ระเหยขึ้นมาจากพื้นหญ้า มันคือกลิ่นของชีวิต กลิ่นของพลังงานธรรมชาติที่บริสุทธิ์ที่สุด ให้กลิ่นเย็นๆนี้มันซึมแทรกเข้าไปในจมูก ลงไปฟอกปอดของเอง ไปฟอกเลือดลมที่มันเดินติดขัดเพราะความเครียด ให้มันไหลเวียนสะดวกขึ้น หลับตาลงช้าๆนะลูกคนเก่ง ตอนนี้สายลมเย็นๆจากชายป่ากำลังพัดมาทักทายเอง เองรู้สึกถึงมันไหมลูก ลมแผ่วเบาที่พัดผ่านเส้นผมของเอง พัดผ่านผิวแก้มที่ยังเปื้อนคราบน้ำตาของเอง สัมผัสที่เย็นสบายและอ่อนโยนนี้ มันกำลังช่วยลูบไล้ พัดพาความร้อนรุ่มในใจของเองออกไป ให้เหลือแต่ความเย็นฉ่ำ ยายอยากให้เองจินตนาการว่า สายลมนี้คือมือที่มองไม่เห็นของธรรมชาติ ที่กำลังนวดเฟ้นผ่อนคลายให้เองอยู่ ยายเห็นนะลูก ว่าร่างกายเองมันฟ้องว่าเองแบกโลกไว้หนักแค่ไหน ดูสิ ไหล่ทั้งสองข้างของเองมันแข็งไปหมดแล้ว คิ้วของเองก็ขมวดเป็นปมจนแทบจะคลายไม่ออก ปล่อยมันลงเถิดลูก คลายปมที่หัวคิ้วออกซะ ยิ้มมุมปากเล็กน้อย ให้ใบหน้าเองผ่อนคลาย ทิ้งน้ำหนักตัวทั้งหมดลงบนแคร่ไม้ไผ่เย็นๆนี้ ไม่ต้องฝืนประคองตัวไว้อีกต่อไป ให้ไม้ไผ่และผืนดินช่วยรับน้ำหนักความเหนื่อยล้าแทนกระดูกของเอง ที่ตรงนี้เองไม่ต้องเป็นหัวหน้าครอบครัว ไม่ต้องเป็นลูกน้องใคร ไม่ต้องเป็นหนี้ใคร เองเป็นแค่ดวงจิตดวงน้อยๆที่กลับมาพักผ่อนที่บ้านเกิด ฟังเสียงใบไม้ไหวสิลูก ฟังเสียงจิ้งหรีดเรไรที่ร้องเพลงกล่อมเอง เสียงเหล่านี้คือดนตรีบำบัดที่จักรวาลบรรเลงให้เองฟัง เพื่อบอกว่าเองไม่ได้โดดเดี่ยว ธรรมชาติโอบกอดเองอยู่ จักรวาลรักเองเสมอ ให้เสียงธรรมชาติเหล่านี้กลบเสียงความคิดฟุ้งซ่านในหัวเองให้เงียบลง ให้เหลือเพียงความว่างเบา สบายเหมือนเองกำลังลอยตัวอยู่บนปุยเมฆนุ่มๆ ตอนนี้ร่างกายเองเริ่มผ่อนคลายแล้ว ใจเองเริ่มสงบลงแล้ว เองพร้อมหรือยังลูก ที่จะเดินทางเข้าไปสำรวจความงดงามข้างในใจเอง พร้อมหรือยังที่จะปัดกวาดเช็ดถูห้องหัวใจให้สะอาดเอี่ยม เพื่อต้อนรับปาฏิหาริย์ใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามา ยายเตรียมน้ำทิพย์และดอกบัววิเศษไว้รอเอ็งแล้ว ในส่วนถัดไป ยายจะพาเอ็งไปชำระจิตวิญญาณให้ใสกระจ่างดั่งแก้วเจียระไน เตรียมตัวไว้นะลูก ยายจะจับมือเอ็งทำไปพร้อมๆกัน ในเมื่อกายของเอ็งเบาแล้ว ใจของเอ็งนิ่งสงบดีแล้ว ยายอยากให้เอ็งค่อยๆเลื่อนความรู้สึกทั้งหมด มารวมกันอยู่ที่จุดเดียว คือที่กลางหน้าอกของเอ็ง ตรงตำแหน่งหัวใจนั่นแหละลูก จุดนี้คือบ้านที่แท้จริงของเอ็ง คือศูนย์บัญชาการของความรู้สึกทั้งหมด วันนี้ยายได้อัญเชิญดอกบัวแก้วเจียระไนในป่าหิมพานต์มาฝากเอ็ง ดอกบัวนี้ไม่ใช่ดอกไม้ธรรมดา แต่มันคือผลึกแก้วใสบริสุทธิ์ ที่ส่องประกายระยิบระยับ และซ่อนพลังงานรุ้งเจ็ดสีเอาไว้ข้างใน จินตนาการตามยายนะลูก เห็นภาพดอกบัวแก้วดอกตูมเล็กๆใสสะอาด วางอยู่ที่กลางใจเอ็ง มันงดงามเหลือเกิน มันใสจนมองทะลุได้ และมันกำลังรอคอยลมหายใจของเอ็ง เพื่อปลุกให้ตื่นจากการหลับไหล หายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ จินตนาการว่าลมหายใจของเอ็ง คือแสงสว่างสีขาวนวล เป็นแสงแห่งชีวิตที่ไหลผ่านจมูก ลงไปโอบอุ้มหล่อเลี้ยงดอกบัวแก้วดอกนี้ ให้มันได้รับพลังชีวิต ให้มันเริ่มขยับตัวตื่นขึ้น เมื่อเอ็งส่งลมหายใจเข้าไป กลีบดอกบัวแก้วชั้นแรกสีแดงสดใส เริ่มค่อยๆคลี่บานออกมาเป็นกลีบแรก ช้าๆ นุ่มนวล เหมือนเอ็งกำลังดูภาพช้าๆของดอกไม้บานยามเช้า แสงสีแดงนี้คือรากฐานแห่งชีวิต คือพลังแห่งความอยู่รอดและความมั่นคง มันแผ่ซ่านลงไปที่ช่วงล่างของเอง ลงไปที่ขา ลงไปที่เท้า ปรับสมดุลเลือดลม ให้เองมีแรงกายที่แข็งแกร่ง ใครที่รู้สึกว่าชีวิตคลอนแคลน เหมือนยืนอยู่บนปากเหว ใครที่กังวลเรื่องที่อยู่อาศัย เรื่องปากท้อง เรื่องเงินทองที่ขาดมือ ให้แสงสีแดงนี้ไหลลงไปเป็นรากแก้ว ยึดเหนี่ยวจิตใจเองไว้กับผืนดิน ให้เองรู้สึกมั่นคง ปลอดภัย เหมือนมีภูเขาหินผาหนุนหลังเองอยู่ ความเจ็บป่วยออดออดแอดแอด ความปวดเมื่อยตามเนื้อตัว ให้แสงสีแดงนี้เข้าไปซ่อมแซมเซลล์ต่างๆ ให้กลับมามีพลังวังชาอีกครั้ง หายใจออกยาวๆ ผ่อนคลาย กลีบดอกบัวแก้วชั้นที่สองสีส้ม เริ่มบานตามออกมา แสงสีส้มนี้สว่างวาบไปทั่วช่องท้อง สว่างไปทั่วลำไส้และกระเพาะอาหารของเอง จุดนี้คือจุดเก็บอารมณ์ความรู้สึกนะลูก ยายรู้ว่าเองซ่อนความกลัวไว้ตรงนี้เยอะเหลือเกิน ความกังวลลึกๆที่ทำให้เองจุกเสียดแน่นท้อง ความเครียดที่ทำให้เองกินไม่ได้นอนไม่หลับ ความรู้สึกผิดที่กัดกินใจเอง ให้แสงสีส้มนี้เข้าไปละลายมัน ให้ก้อนแข็งๆในท้องเองมันนิ่มลง ให้ความกลัวกลายเป็นความกล้าหาญ ให้ความลังเลกลายเป็นความมุ่งมั่น ให้เองมีความคิดสร้างสรรค์ที่จะหาทางออกใหม่ๆให้ชีวิต หายใจเข้าอีกครั้ง ลึกกว่าเดิม กลีบที่สามสีเหลืองทองอร่ามบานสะพรั่งออกมาอย่างงดงาม แสงสีเหลืองนี้สว่างจ้าเหมือนดวงอาทิตย์ยามเช้าที่กลางอกเอง สว่างจนแสบตา แต่มันอบอุ่นเหลือเกิน มันเข้าไปเติมเต็มความมั่นใจ ความภาคภูมิใจในตัวเองที่เคยหล่นหายไป ยายรู้ว่าปีที่ผ่านมา มีคนดูถูกเองไว้เยอะ มีคำพูดถากถางที่ทำให้เองรู้สึกตัวเล็กต้อยต่ำ เหมือนเองไม่มีค่า ให้แสงสีเหลืองนี้แผดเผาความรู้สึกด้อยค่าเหล่านั้นให้มอดไหม้ไปให้หมด ให้เองกลับมารู้สึกว่า ตัวฉันนี้มีค่า ตัวฉันนี้ยิ่งใหญ่ ตัวฉันนี้คู่ควรกับความสำเร็จ และตัวฉันนี้เป็นที่รักของจักรวาล เองคือลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะลูก อย่าให้ใครมาชี้หน้าบอกว่าเองทำไม่ได้ แสงสีเหลืองนี้คือเกราะเกียรติยศของเอง สวมมันไว้แล้วเชิดหน้าขึ้น ตอนนี้ดอกบัวบานไปสามกลีบแล้ว เองรู้สึกไหมลูก ว่ากลางอกเองเริ่มอุ่นวาบขึ้นมา เหมือนมีดวงไฟดวงเล็กๆคอยให้ความอบอุ่น ความหนาวเหน็บในใจเมื่อกี้เริ่มจางหายไปแล้ว เลือดลมในกายเองกำลังสูบฉีดอย่างมีพลัง เองกำลังเริ่มกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง แต่ยังไม่หมดแค่นี้นะลูก ดอกบัวแก้วยังซ่อนความมหัศจรรย์ไว้อีก ยายจะพาเองไปเปิดกลีบดอกไม้แห่งการเยียวยาหัวใจในชั้นถัดไป ซึ่งเป็นชั้นที่สำคัญที่สุด ประคองสติไว้นะลูก หายใจเข้าออกช้าๆ รักษาแสงสว่างนี้ไว้ แล้วตามยายมา ยายและตาส่งกำลังใจให้ลูกหลานทุกคนนะ เดี๋ยวเองตามยายกับตาไปฟังในส่วนต่อไปกันนะ ตามมานะลูก
สวัสดีปีใหม่ถ้าเสียนหนุกหนาวจ้าพี่น้อง ปีเก่าผ่านไปปีใหม่เข้ามา แล้วนะ ลูกหลานทั่วหน้า จงฟังยายตาบอกกล่าว คนเหนือสวรรค์เจ้าคนอีสานบนคนใต้พันพันป่าภาคกลางสวรรค์กันเกลียวกราว เรารักกันไว้ ไม่ว่าจะอยู่ภาคไหน หัวใจผูกพันเป็นหนึ่งเดียวกัน ยืนยาว สินเจียอยู่อีสินนี้หัวไทยอากงอามา พี่น้องมุสลิมอาลามุไลกุมส่งยิ้มสกาว ชาวคริสต์ให้สุขล้นทุกศาสนาทุกคนคือลูกหลานตาในมิตรเรา เราย้ายไปอยู่มิติที่ห้ามดินแดนล้ำค่าที่การเวลาหยุดเดินไม่มีความทุกข์ไม่มีหนี้สินให้ต้องเขินมีแต่ความรวยเหลือเกินเงินทองไหลมาเทมา ปีเธอสิ่งนุกไหนใครเศร้าให้ทิ้งมันไปรับโชคก้อนใหญ่รวยรวยเฮงเฮงกันทั่วหน้า ดินแดนแห่งรัก ไร้เงื่อนไข ไร้ขอบเขต ไม่มีแบ่งแยกทุกคนเป็นนายตัวเอง ตาให้เพราะเหล็กไหลยายให้พร่ำบรรเลงชีวิตคลื่นเคลงเพลงพาไปสู่วันบนดิน หมดหนี้หมดสินเป็นไทยแก่ตัวสักที มีรถทรัพย์สมบัติเศรษฐีทวีคูณ จิตตื่นรู้เบิกบานสำราญใจมิติที่อาสดใสพาไทยเจริญรุ่น สวัสดีปีใหม่เธอสินุกหนาว เฮ้เฮ้รวยทุกคนจ้า หิว หิวหิวหิว สวัสดีปีใหม่ท้ายสินุกหนาว เฮ้เฮ้รวยทุกคนจ้า เฮ้เฮ้รวยทุกคนจ้า
ช่องฟังแป๊บเดียวรู้เรื่อง